น้อยตัวนี้
น้อยอีกทีเนี่ย
ตัวนี้น้อย
เพราะว่าไปส่งเพิ่นมีแต่หน่วย
โอ้
ตัวนี้น้อยอยู่
โคเนซี่โคเนซี่
แดง
โอ้
หวาน
เป็นไง
หวาน
หวาน เออ
แม่น
อ๋อเหรอ
ครับพี่น้องกรอบหวาน
นี่คือแก่แล้วนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
มาพบมาพ้อกันอีกครั้งครับกับลุงโอ๋พาทัวร์ครับพี่น้องมื้อนี้ลุงโอ๋พาทุกท่านมาเที่ยวสวนอินทผลัมนะครับ ของพี่เดียวนะครับพี่เดียวนะครับ
ครับ
ที่ทำงานอยู่โรงพยาบาล อันนี้ก็คือเป็น งานอดิเรกของเพื่อนนะครับ <laughs> งาน
รายได้เสริมรายได้เสริม
ครับรายได้เสริมงานประจำคืออยู่โรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยมาชมสวนนะครับ อินทผลัมนี่ครับ เบื้องต้นนะครับพาเบื้องอันนี้ก่อนนะครับ เอา เบื้องต้นก็ สวนพี่เดียวตั้งอยู่ไสครับ
อยู่บ้านโนนสวรรค์หรือบ้านสีชมพู
ครับ
บ้านสีชมพู
อำเภอสีชมพู
อำเภอสีชมพู
จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้อินทผลัมไปกินนะครับ หรือว่าอยากได้ความรู้ในการปลูกอินทผลัมนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ปรึกษากับพี่เดียวได้นะครับ บ้าน โนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์ตำบลสีชมพู
ตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเขาไปชมสวนกับ พี่เดียวกันเลยครับ
ครับ
ไปเลยครับ
แดงบ่ดกนะเจ๊
แม่นแดงที่ให้ลูกบ่ดก
หน่วยใหญ่เนาะ
ตัวนี้น้อยตัวนี้น้อยตัวนี้
น้อยอีกทีเนี่ย
ตัวนี้น้อย
เพราะว่าไปส่งเพิ่นมีแต่หน่วย
โอ้
ตัวนี้น้อยเนี่ย
ใหญ่มื้อนี้
ครับ
ตัวนี้น้อยอยู่
พี่โอดูมีวันที่เห็นไหม มีวันที่
โอ้ต้นมะสูงด้วยเนาะ
ต้องว่าก็3 ปีไม่ได้พอท่านสูง
ปีแรก
อ๋อ
อันนี้คือเก็บปีแรกเหรอ
3 ปี
หวานมากเลย
นี่ครับพี่น้องลองชิมมึงเอาลองเกลือเนาะชิมดู
หวาน
เป็นไง
หวาน
หวาน แซ่บครับ
ยิ้มจากโลนึงแล้วมึง
<laughs> โอ้นี่หมากแดง
ตัวนี้หมากแดง
นี่พันธุ์อย่างนี่พี่
โคเนซี่
โคเนซี่ โคเนซี่โคเนซี่
แดง
โอ้
โอเคป่านนี้
เน็บนี่เห็นไหม
โอ้ <laughs> ออกจันทร์บ่เยอะ ปีแรกมันอาจจะน้อย
ปีแรกนะครับ
แม่น
3 ปีนะพี่
3 ปี
ปลาลำโคนิซี่3 ปี
ชิมดูหวานวะ
จะรู้ได้ไงว่ามันสุกดูยังไง
อันนั้นจวนซิม
มันจะ
ลักษณะผิวก็แบบไหน
ต้องดูวันที่มันเป็นละ มันอาจจะยังไม่อันนี้
เป็นว่าแตกลายหน้ามันสีหวาน
ครบถึงมันจะ
เอาซิม โคนิซี่
เดือนไหน ที่เพิ่งผสม25เดือน2ก็ต้อง25กรกฎาคมมันถึงจะครบ
ไม่คือ
อ๋อนี่ครับ
เดี๋ยวหวานเจี๊ยบ
มันลงวันที่ไว้ก่อนเนาะ
ต้องลงวันที่
แต่ก่อนที่เห็นเขาเอามาขายมันจะหน่วยหน่อยเนาะ
เนี่ย
อันนี้ของพี่นี่มันหน่วยใหญ่เนาะ
อันนี้เก็บไปแล้วมันก็เลย
อันนี้ยังไม่
บาง
เขียว อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ
เก็บไปเนี่ยแล้วมันเลยบางเนี่ย
ครับ
อันนี้
1 2 3 4 5 6 7 8
เป็นเกือบ 10
8อันนี้8พวง
แมน อันนี้จะออกดกออก
เขาเอิญคือบอกพาวเขาเอิญทลาย
ออกจัน
ออกจัน
เขาเรียกจัน
8จัน
แต่จัน10จันแล้วแต่ต้นสมบูรณ์
อ๋อ โอ้ยังไม่ใหญ่เลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง จากไรนี่พี่
ถ้าจะไล่หน่อย
ไล่นิดนิด
เนี่ยอันนี้เพิ่งจะออกแทงจัน
โอ
ต้นนี้
้
<laughs> โอเรซี่
อ๋อนี่ เอาคือบอกพร้อมกันครับ
ไม่รู้มันจะออกประมาณเนี้ยพวกเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าพันธวายอย่างที่เขาเอิ้น
พันธวาย
เนี่ยจันนี่อยู่ทางนี้ มันจะออกเรื่อยๆท่านเนี่ย ต้นนะจันมันนะ
นี่
จะเป็นฝักดาบเงิน
ใจว่ามันพญานาค
โอ้นี่จันมันครับนี่
นี่แมนจัน
แดงๆนี่ครับอันเหลืองๆนี่ครับนี่ เพิ่งจะออก
แทงจันมาแล้วก็เราต้องผสมเกสร
อ๋อมันแทงแล้ว
เนี่ย เราก็ต้องไปหาเกสรตัวผู้ผสม
เกสรมาจากไหน
ของเราปลูกไว้มันบ่มีมันเป็น มันไม่ออกต้องซื้อเขา
อ๋อต้องไปซื้อเกสรเขามาผสม
ซื้อเกสรของตัวฟองมันออกแต่นอ โด
อ๋อ
นเขาหลอก
<laughs> โดนเขาหลอก
โดนเขาหลอกว่าต้องใช้พันธุ์นี้พอซื้อมาแตกแต่นอเต็มเลย
ครับ
อันนี้คือ
อ๋อ
ลูกเล็กรุ่นละเดือนสิงหาพวกนี้
อ๋อนี่ยังเขียวอยู่เนาะ
วันนี้ยังเขียวแต่ น่าจะเดือน สิงหาตัวนี้ คนนี้บ่รู้มันจะใหญ่บ่ พอหรือเอาไว้หลาย
อืม
เอาไว้หลายมันเล่นแน่นเลย
โอ้
โอ้แน่นแท้
โอ้แน่นเลยแน่นติ๊กเลยครับนี่
แน่น
พี่น้อง
แน่นแท้แท้พวกน่ะ
หน่วยใหญ่พร้อม
เอาไว้เยอะ
เอาละพี่ ลืมสิโดน
เว้ ยหนู นี่ละเผล
หนูก็ไม่เห็นหางใส่ <laughs> มาจังได๋เนาะบ้านนี่
อบ่ได้เผลอบ่ได้ไปละ ไปละไปละ
โอ้มันกัดเข้ามาแล้ว
เผลอบ่ได้พวกเนี้ย
ผมว่าอันนั้นก็สิมีได้นั่นมันหน่วยมันโลนอยู่นั่น
เราต้องนี่ละต้องเปิดเช็คเรื่อยๆ นี่อัน มันกัดไปเนี่ย
บอกว่าแต่มาเลี้ยงกันหนูก็เฮ็ดหังไว้ในนี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ
จันนี่โบก็ได้เปิด้
นี่หางหนู
โบก็ได้เปิดมันเลยเข้าได้เลยนี่เลยเข้าได้เลย
โอ้ต้องเปิดเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
แมน ตัวนี้แตก มาเช็คลูกนี่ออก
อ๋อพวก
เจอฝนร้ายก็แตก
ครับ
เจอฝนร้ายก็ที่แตกเลยมันจะกินน้ำไหล โอ้เกือบบ่ได้เปิดเบิ่ง
ต้องสังเกตเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
หนู แมน
โอ้มันสูงหน่อยโพดนี่ มันปิด
ว่าไปใส่ใหญ่แล้วหนู เลยนี่
ถุงกระดาษครอบนะถุงตะข่ายครอบอีก
แต่ใครขนาดกันไว้ไม่เขาไปได้อยู่ตรงนู้น
โอ้มันก็กัดเอาแล้วผมว่า จากต้นนี่พี่24
ตัวผู้สอง
ตัวผู้สอง
ต้นน่ะเหรอ
อินทผลัมนี่มันจะมีต้นตัวผู้ตัวแม่นะครับพี่น้อง ตัวแม่นี่เราลงมา24นะครับ24ต้น ตัวผู้ลงมา2ต้น
ใช่มันสุกแล้วนะ
2ต้นแต่ว่าบ่ได้ผลนะบ่
<laughs> ว่า
อ๋อมันบ่ออก เกสรใช่ว่าเขาตัวขายแล้ว
มีแต่นอแสงแต่นอ
แข็งกันนอผสมเกสรบ่ได้
ก็ต้องเลือกเป็นด้วยไหมคะจะได้รู้ว่าถูกตัวว่าผิดตัว
เราต้องหาพันธุ์ใหม่มาทำใหม่แล้ว
โอ้ผลครับพี่น้องเป็นหน่วยใหญ่
โอ้มันใหญ่มากมันโตมากเลยดู
ต้นใหญ่
ๆ
สิ
ดูดิ
รู้สะอ่อน
โอ้ยใหญ่แท้ๆเอาชิมดูลูกใหญ่ๆ
มันหวานอ่ะ เขาบอกว่าวิธีกินให้กัดครึ่งหนึ่งนะคะ
นะ
ต้องกัดครึ่ง
กัดครึ่ง
กัดครึ่งเลยครึ่งอย่างนี้เหรอโอ้นี่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่
อันนี้ใช่ข้อนี้เลย
ต้องครึ่งด้านนี้
ๆครึ่งงานนั่น
ครึ่งด้านข้างเหรอ
แม่น
อ๋อเหรอ
ครับพี่น้องกรอบหวาน
จะไปยุ่งได้หรอ
กรอบหวานแท้ๆครับพี่น้องแซ่บแซ่บหน่วยใหญ่พร้อม ปกติที่เคยกินก็เห็นแต่หน่วยน้อยเนาะ ขอในมือเนี่ย แต่อันนี้โอ้รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ แซ่บพร้อมกรอบหวาน ครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ10 จัน เป็นอย่างหน่อย
มันเป็น10ก็มี
อันนี้ยังดิบๆอยู่เลย
นี่ยังบ่ถึง
ครับ เมื่อถึงเวลาเนาะ
ต้นนี้
จากมือไหนพี่ผสมเกสรแล้วนี่จากมือ
150
150 มือ
แม่น
หลังจากที่เขาผสมเกสร
หลังจากผสม
150 มือนี่
150 มื้อเก็บเกี่ยวได้
เก็บเกี่ยวได้
แต่ที่เขากินยังไม่ถึง ประมาณต้นเดือน ต้นเดือนจะถึง
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องนับมือเนาะ
ต้องติดป้ายบอก <laughs> ป้ายไว้ด้วยเบื้องว่าอันไหนมันครบ
ต้องเขียนวันที่ไว้ ลงวันที่ไว้โอ้พื้นที่ก็เป็นยาวๆครับ พอดีปลูกความห่างนี่เท่าไหร่นะพี่
8 เมตร
ห่าง 8 เมตรห่าง8 เมตร
แมนห่าง8 เมตรเพื่อใบมัน
8 คูณ 8วะนี่
น่าจะถึง8 คูณ 8
8 คูณ 8พันนี่พี่เอามาจากไหนพันมัน
สั่งอยู่จากกรุงเทพสวนใหญ่เขา
เป็นพันนั่น แบบ
บาฮีเหลือง
บาฮีเหลือง
พวกเพาะเนื้อเยื่อพวกเนี้ย
บาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อ
แมนเพาะเนื้อเยื่อ
อ๋อ พวกเพาะเมล็ดนี่ได้บ่พี่สมมุติว่าผมกินแล้วผมเอาไปเพาะปลูก
เมล็ดดี โอกาสเป็นตัวผู้เยอะ
อ๋อ
70-80% ตัวผู้ แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็ติดฝาดไปเลยน้อยที่มันจะหวาน
อ๋อ
โอ้อันนี้ลูกใหญ่มาก ดูดูดู
ถ้าเป็นเม็ดไปปลูกหวาน
จันทร์พวกนี้ที่ไอ้พวกอึ้งออกไป ต้นนี้แหละ
เดี๋ยวจอง
นี่ห้อยตัดออกไป
เอองามงามงาม
พวงนี้นะ
งามงาม
ที่อึ้งออกไปนี่แหละ
กินได้ยังนี่ กินได้ยัง
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นโอ
บ่
อร่อย้มากทำไมกินไม่เป็นลอง
คือกินไม่เป็นว่ะ
กินบ่เป็นให้กินละคายสิ่งบด
ชิมไหม
ไม่เป็น
พี่เดียวจะเนาะ
อันนี้
ระวังจิ้มตา
พวงนี่ลูกใหญ่ๆ เขาบอกเอากระตามาใส่น้ำเนาะ
เดี๋ยวไปเอา
ผลไม้
บอกเบนเอากระตะกร้ามาใส่เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเอาตะกร้ามาตัดผลไม้ขายลูกค้าเร็วๆไปเอาตะกร้ามา
โอ้ เอามันบ่ใครเป็นหนามตัวนี้พี่เห็นบ่
ตัดออกก่อน
โอ้
แล้วแต่งน้ำออก
โอ้แต่งหนามออก
แมน
ถึงสวนเลยเนี่ย
แต่งแค่ตอนใดนี่พี่
แต่เริ่มผสมเกสรแล้วก็ต้อง เลาะน้ำก่อนเลยไม่ได้เป็นแบบนี้เลาะออก
อ๋อฝุ่นเนาะหนามมันฝุ่น
แมนแล้วไม่ได้เป็นน้ำ เราต้องเลาะออกเวลาเราผสมมันจะหนีเขา
มันสิบ่ทิ่มเฮาแล้วเนาะ
แมนมันก็จะว่าทิม
อืม
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไปบ่
จ้าพี่เด็กถือโคกลงหนีก็เหลี่ยมซ้ำนี่
อืม
ตัวเนี้ย
ใส่นี่แล้ว
มันจะลายๆเนี่ยพอลายๆจะหวาน ติดลายแมนจะหวานแล้ว
อ๋อในลูกลายๆแบบนี้
เป็นยังคือมันแก่เต็มที่
เห็นไหมครับพี่น้อง
แมนแก่เต็มที่จะหวาน
อ๋อทำให้แก่เต็มที่ที่เป็นลายๆแบบนี้
แมน
หวานเจี๊ยบพี่น้อง
พี่เดียวฉันเอา
หวานกรอบ
พวกนี้ละง่ายดี
ตัดเอาเลยก็ได้ตัด เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาให้
ตามาใส่น้ำเนาะ
เดี๋ยวจะไปเอามาแป๊บนึง
เจอแล้วพวงใหญ่ต้นนี้แหละเจอแล้ว
ช่วงนี้ไล่อึ้งเอา
เอ้าก็ยำมึงเพิ่นคักแท้ล่ะ
<laughs> กินรอด
เอาทดสอบสินค้า
ฮะ
เชฟไปเอาตะกร้า
ทานซื้อพวกนี้ละ
มาซื้อหรือมากินเอา
มาโฆษณาให้
ฮะ
เอาแล้วครับเวลา รักษาเดี๋ยว
ไอ้ถ้าปุ๋ยธรรมดา
ใช้ได้ปุ๋ย
ปุ๋ยให้น้ำแม่น
ให้น้ำบ่ได้
ไม่ได้เฮ็ดหยังมันก็คือจะตัดง่ายปุ๋ยให้น้ำ ตอนแรกบ่ให้ปุ๋ยซื้อมันก็รับง่ายกว่านี้แล้วตอนเป็นได้ปีกายนี้แล้ว
ครับ
หายไกล
แม่น บ่ให้ปุ๋ยมันเขาบอกว่ามันกินปุ๋ยเยอะจนว่า เขาชอบปุ๋ยกินอาหารเยอะที่เขาเพิ่งมันอัดปุ๋ยเขาก็เลยใส่
ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยสูตรมันที่มีสะสมอาหารที่เริ่มเดือนพฤศจิกา อัดเขาเลยพฤศจิกาอัดปุ๋ย แม่นปุ๋ยมันสะสมอาหารเรามันก็แข่งกันประมาณเดือนมกราเลยแข่งกัน
แต่ว่าต้องเลี้ยงมัน
ใส่ห่างกันปานใดบัดนี้
ให้เดือนละ2 เที่ยวอยู่วัดสวนของใช้เดือนละเที่ยว
เดือนละสองเที่ย
ต้นละโลจ้ะ
อ๋อ ครับ
ต้นละเครื่องโลใช้กัน2 เที่ยว
รวยรอบโคนเลยติ
แม่นด้วยเราพ้นเราปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกเนี่ยเขากับตั้งมากกับใส่เข้าไปแล้วสองศอก
เสริมไปอีก
มันมาขี้ไก่คนนี้
อ๋อ
ไก่แกบเราตั้งมาสอบละ20
ครับ เมื่อนี้ก็ฝนตก นะครับฝนลิ้นนี่ปล่อยๆครับพี่น้อง
กลางแต่ห่ม
นะครับ กลางห่มนอกจวนย่านเปียก
หันไปทางพูนพุ่นน่ะงามงามสวนสอง
นะครับ ระบบน้ำเพิ่นก็ ใส่ระบบน้ำหยดนะครับ พี่น้องนี่เพิ่น
พอมาตรงกลาง
ครับอันนี้ท่อเมนมาตรงกลางนะครับตรงกลาง แปลงนะครับแล้วก็แยกออก
น้ำสองฝั่งมันมา
ไปสองฝั่ง นะครับระบบน้ำ นะครับนี่ครับ แต่ตัวนี้ นี่สายน้ำเพิ่นตัดหญ้าเพิ่น ตัดทิ่มแล้วครับเนี่ย <laughs> ช่วงหน้าฝนเนาะ พี่เดียวใส่ระบบน้ำอย่างบาดาลเตะ น้ำสระ อ๋อ
อันนี้กะทิ ตอน จากนั้นก็ตอนเราไปขยาย นอมันนะ
อันนี้มันคือมีสองนอนี่พี่
เนี่ยเรือสองนอเขาก็ตอนได้ตอนไปปลูก
ต้นมันน่ะ
ตอนแบบไหนครับ
แม่ เขาก็ใส่ ทางซ้ายออกก็ใส่ ตุ่มใหญ่ใหญ่แบบตอนธรรมดาเขานี่แหละ ตอน ใส่ปุ๋ยข้าวนั่นแหละ
ให้มันออกรากต้อง
ออกรากเราไปตัด
อ๋ออันนี้มีสองนอเนาะนี่ครับ
ไว้ขยายพันธุ์ แม่น
สองนอ ตอนออกได้
ต้นเดียวมันสิออก
นี่แหละที่มัน โอ้ยหลายออกนอทุกต้นแหละครับทุกต้น
อ๋อมันสิออกนออยู่เรื่อยๆมั้งนี่
นะ แต่นอดินตอนไปปลูกได้หนออากาศพวกขึ้นข้างบนต้องหักทิ้ง
อ๋อแต่ถ้านออยู่ดินได้อยู่
แม่น
อ๋อ
บ่กลายเป็นตัวผู้
เอาบ่ต้องตอนในขุดไปปลูกมันบ่เกิดติ
น้อยเกิดยาก
โอ้ต้องตอนเอาสิ
ตายแม่น ต้องตอน
อ๋อ
จะซ้ำเลยโอกาสรอดหน่อย
มันมีสองต้นพุ่น ลูกมันออกนอสองนอแล้ว
นี่ มันมี3 นอได้หมด
พุ่นอ่ะอันนี้นอหลายต้นนี่
หาของหลายคือมันก็ ลงไปก็ได้หลายอยู่
อันนี้มันสิกัดมันสิใส่แรงกัด สีแดงใส่แรงกัดมากกว่าสีเหลือง สีเหลืองมันสิกัดเบาๆมันเปาะเลย
สีเหลืองสีแดงมันที่แข็งกว่าติ
เขาก็ได้กัดมันบ่ สีแดงใส่แรงกัด เอาที่เขากินมันน่ะเด้อ
สีแดงจะ
เปลือกมันจะเหนียวกว่าเนาะ
เปลือกเหนียวกว่ากันลักษณะ นี่คือแก่แล้วนี่
บรรยากาศดีครับวันนี้ฝนตกปล่อยๆครับ
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเปียกหมดแล้ว
<laughs> เปียกหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอา น้องจวนสู่ฝน <laughs> มันถือฝนเป็นหยังบ่นี่พี่ บ่เป็นหยังเนาะ
กัน มีพ่อไม่กันเนาะ
ก็ครอบกันแมลง
ก็ต้องรู้แล้วเรา
ปกติธรรมชาติมันก็ถือแดดถือฝนแล้วเนาะ
สาม
กันแมลง
ลอกหลายที่
อ๋อกระรอก
ลอกก็
กันกระรอกก้อม โอ้คันกระรอกได้ลงเนี่ยบ่เหลือแล้ว
ต้องไล่ยิงกันได้เลย
อ๋อ
นี่เป็นรอบเป็นรอบ กินเลยตะวันกินหมดละ มันทำที่ใหญ่
อร่อยเยอะ
กินมาเศร้าปากอยู่น้องจวน <laughs> แซ่บหลาย
รับกันแล้วก็ปลูก ไว้จะกินมักกินก็จะปลูก จะกินเอาก็จะต้องปลูกเข้าไว้ เดี๋ยวแจกพี่แจกน้องเนี่ย แจกมั่งกินมั่ง
ต้นพันต้นละจากบาทจ้ะ
ก่อน2,500
2,500
เดี๋ยวนี้ถูกแล้วเหลือ1,000
2,500
กว่าบาท
แต่ก่อนพี่ซื้อมา2,500 ต้นใหญ่เท่าไหร่ครับ
2,500 แตกใบมัน3 ใบ
แปลกสามใบ โอ้โห2,500
2,500อยู่ในเขียออกจากแคปซูลน่ะ
อันนี้คือรอดหมดนะนี่คือรอดต้น
3 ปีที่แล้วเนาะ
3-4 ปีที่แล้วแพง
แต่เดี๋ยวนี้บ่แพงแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ 1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทโอ้ 1,000 กว่าบาทอะ
แล้วแต่สายพันธุ์พวกนี้ก็จะ1,000 กว่าบาท
โลนหลายหนูลอยเขาแท้ๆศัตรูนะครับคือหนูล่ะเบื้องต้นน่ะ
เรากินก็
แล้วระวังหน่อยด้วยนะ
บางทีเขาพอได้แต่งลูกก็เบียดกันหลุด
อ๋อโอ้ฝุ่นเด้ฝุ่น
อ๋อ หลุด
หลุดเน่า
จริงๆด้วย
ต้องค่อยเปิดค่อยแงะเบิ่งเรื่อย
มันแน่นที่มันแน่น
โอ้มันก็แน่นคักแล้วฝุ่น แน่นเอียดเลยครับฝุ่นพี่น้อง
ผม
จันหนึ่งนี่กาได้จากโลพี่
นี่ประมาณ ถึง10 บาท
ยกมึงดู <laughs> กามึงดู
อาจจะเกือบ10แล้วมันจันใหญ่เนี่ย
สิบต้นหนึ่งก็100
เกือบ 10ประมาณเกือบ10
โล
โล
ต้นหนึ่งก็100 โล
ต้นหนึ่งก็100 โล
จันละ2,000ต้นนึงก็ สมมติจันเนี่ยสมมติจะตีไป10 โลก็2,000เลย
อืม
คูณจาก10จันเนาะ
คูณจาก5จันครับ
คูณหาเด้ บวก
ต้นละ10,000น่าจะได้
อืม
บวกลบ ตีตั้มๆไปเด้ต้นละหาจัน มาเลย เดี๋ยวกินหมด หมูมากินหมด
มันมีจากต้นนี่ครับ
24
บัวอันนี้ไหมแดงๆนี่ไหม
แดงสี่ต้น
แดงสี่ต้น
สี่ต้นเลย
สี่ต้นขึ้นแน่เลย
เอามา เพื่อเป็นสีสัน
โคดิซี่ สี่ต้น สีแดง
เป็นสีสันสวย
อืม
เนี่ยต้นน้อยพวกนี้ก็เอาไปปลูกได้หมด
ราคาได้คือกันบ่
ราคาจะแพงกว่า
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวนอินทผลัมนะครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง สวยงามบ่ครับ นะครับอันนี้เป็นรายได้ เสริมนะครับ เป็นรายได้เสริมของพี่เดียวเรานะครับ ซึ่งก็เฮ็ดสวนอินทผลัมนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะ เข้ามาชมหรือว่า มา ซื้อนะครับ เพื่อไปรับประทานนะครับก็ เรียนเชิญนะครับ ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับ สวนของพี่เดียวนะครับ แล้วก็อยากได้คำปรึกษาอหย่างก็ เพื่อที่จะปลูกคือเรานี่ก็ มาสอบถาม ขอคำปรึกษาจากพี่เดียวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงโอ๋พาทัวร์นะครับเด้อฝากกดติดตามให้นะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ